ตัวเสาข้างนะครับ เสาข้างแล้วก็งัดออก แล้วก็ดึง เลื่อนขึ้นนะเลื่อนขึ้น แล้วก็ดันขึ้นมา อ่า ดันขึ้นมา ดันขึ้นมา ดันขึ้นมานะครับ ดัน ดันขึ้นมานี้ ดันขึ้นมา ให้มันหลุด เราต้องทำสองมือ นี่ดันขึ้นมาให้มันหลุด มันเดือยนี่มันจะหลุดจากกัน ดึงขึ้นมา ก็ดึงขึ้นมา ดันขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เพราะตัวนี้มันจะได้หลุด ตัวนี้มันจะ เกี่ยวกับตัวนี้ มันจะเสียบเข้าตรงนี้เวลานั้น ใครงัดไม่เป็นแต่มันจะแตก ต้องดึงขึ้นมา บางคนก็เราก็ดึงขึ้นมานะครับดึงขึ้นมา ดันขึ้นมาเงี้ย ดึงขึ้นมาเงี้ย เอาอย่างนี้เราก็พยายามงัดตรงนี้ให้ห่างห่างจากตรงนี้ สองข้างเหมือนกันข้างนู้นเหมือนกัน โอเคถอดคิ้วตัวนี้มันบางคนไปงัดแตกนะครับตัวนี้ อาจารย์เห็นงัดหลายคนงัดแตกมันงัดแตกหมดมันต้องหลุดแต่ตรงนี้นะครับ โอเคนะ ถ่ายให้ลูกค้าเขาดูสักหน่อยก่อน อ่า มันต้องยกประตูออกด้วยนะครับนี่สองข้างเลย ตัวนี้ถอดเยอะ ข้างนอกก็ถอด ตัวนี้ถอดไปแล้วคอมคอมถอดแล้ว แผง หม้อน้ำถอดไปแล้วครับพัดลมพวกนี้ ถอดหมดแล้วนะครับ ถอดแผงถอดคอมหม้อน้ำ ตู้แอร์ถอดมาแล้วนี่ ครับ ตัวนี้คือแผง คอนเดนเซอร์ระบายความร้อนนะครับนี่ก็มี ซึมๆอยู่ นี่คอยเย็นฮะนี่ก็มีซึมๆนะครับ นี่มันนี่ใช่ไหม นะครับ อันนี้ซึมนะครับซึมอยู่นี่ อันนี้จะเปลี่ยน แผงคอนเดนเซอร์คอยร้อน อ่าแล้วก็คอยเย็นนี่คอยเย็นนะครับ แล้วก็ถอดถ่ายน้ำมันล้าง เก็บรายละเอียด อันนี้ก็ทำความสะอาดให้ด้วยนะครับเนี่ย มานี่มันสกปรกมากฝุ่นเพราะนี่ก็ผมก็ทำความสะอาดให้แล้ว นะได้ประมาณนี้แหละ โอเค นี่เริ่มประกอบแล้วครับ นี่ประตูก็ใส่กลับเข้าที่เข้าทางเรียบร้อยแล้วนะครับ ประตูใส่เข้าที่เข้าทาง ใส่คอนโซลหน้าปัดเข้าไปแล้วเดี๋ยวประกอบไปเรื่อยๆนะครับ นำมาล้างให้นะครับข้างหน้านี่ก็คือ เอ่อส่วน นี่ถอดมาล้างให้นะครับตัวนี้ นี่ก็ทำความสะอาดให้นะครับตัวนี้ที่มีขยะ <coughs> อะไรแยกตรงนี้จะทำหมดแล้ว ทำความสะอาดให้นะครับตัวนี้ ตรงนี้ก็มีฝาปิดอีก ชั้นหนึ่งนะครับ มีฝาปิดปิดอีกชั้นหนึ่ง นี่ พอน้ำมาก็ไหลจะไหลพวกนี้ดอกพวกนี้ ไหลออกข้างๆตรงนี้ ทางน้ำไหลนะครับทางนี้ ก็ไหลเข้ารูข้างล่างนะ ทางนึงก็ออกนู่น โอเค อันนี้ก็ทำความสะอาดให้นะครับ มานี่ใบไม้เต็มเลย นี่ทำความสะอาดให้ แล้วก็ จะได้ไปทำความสะอาด น้อยลงนะครับตอนนี้ผมทำความสะอาดให้แล้ว โอเค ประกอบไปเรื่อยก็จะต้องเก็บงานพวกนี้หมดนะครับต้องเก็บ รายละเอียดพวกนี้ต้องถอดไปลงไปล้าง นะครับ งานก็ต้องเนี่ยต้องละเอียด ทำไปเรื่อยๆครับ งานจะได้ได้ดีก็ต้อง อย่าเร่งอย่ารีบ อย่าเร่งอย่ารีบแค่นั้นครับงานออกมาดีถ้าเร่งรีบแล้วก็ งานจะออกมาไม่ค่อยดีนะครับ โอเค จะเปลี่ยนสายเส้นนี้ให้ด้วยนะครับเพราะมันมีซึมๆอยู่ นะครับตัวนี้จะเปลี่ยนให้ด้วยเส้นเล็กเพราะมันมันมีคราบน้ำมันซึมๆอยู่ นะครับเนี่ย เห็นถอดก็ต้องถอดยกมันมาแบบนี้ ถอดยาวนะถอดเยอะอันนี้ อันนี้จะเปลี่ยนให้ด้วย ในราคานี้แหละครับ อ่า อย่างนี้เส้นสายใหม่นะครับ อันนี้สายเก่า มันซึมตรงนี้ แล้วเปลี่ยนทีเดียวเลยเพราะว่า มันมีปัญหามาทีหลังขี้เกียจมานะครับ มันซึมตรงนี้ เห็นซึมซึมซึมตรงนี้ โอเคนะครับ อันนี้ก็ ประกอบไปแล้วนะจะใส่น็อต ล้างทำความสะอาดให้หมดแล้วล้างให้ใหม่แล้วครับอันนี้ Mazda สามนะครับ Mazda สามปีสองพันแปด ตอนนี้อุณหภูมิในที่หกองศานะครับ สองข้างเท่ากัน นะฮะ นี่แอร์ตัดไปแล้วจะลงเท่าไหร่ เมื่อกี้เปิดตู้เข้ามา อันนี้เปิดเบอร์หนึ่งนะครับเปิดเบอร์หนึ่งดูความเย็น อ่าต่ำสุดได้เท่าไหร่ อันนี้ห้าจุดเก้าแล้ว เมื่อกี้แอร์ตัดไปแล้วนะแอร์ตัดไปแล้ว ได้ห้าจุดเก้าก็หกจุดหนึ่ง แต่เมื่อกี้ลงห้าจุดห้านะเมื่อกี้นี่ อากาศความร้อนเข้ามาเออได้ห้าจุดห้าแล้ว ห้าจุดเก้าเท่ากัน ลงห้าองศาห้าจุดเก้า โอเค นี่ก็ประกอบเรียบร้อยแล้วครับ เราส่งงาน อ่านี่ไฟตอนแรกไฟเครื่องยนต์โชว์นะตอนนี้หายไปแล้วแสดงว่า มันต้อง reset นะครับ เครื่องอาจจะสกปรก พวกหัวฉีดอะไรไม่ได้สกปรกนี่หายไปแล้วโอเคอันนี้นะครับ Mazda สามนี่ก็ประกอบเรียบร้อยนะครับ นี่ประกอบเรียบร้อยแล้วครับ นะครับ ประกอบเรียบร้อยแล้ว นะครับฝั่งนี้ประกอบเรียบร้อยไปดูฝั่งนู้น นะครับดูฝั่งนู้นนี้ มาดูฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ นี่ฝนก็จะตกแล้วครับ อ่าฝั่งนี้ ประกอบเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับประกอบเรียบร้อยนะครับพรุ่งนี้ ประกอบเรียบร้อยแล้ว Mazda สามปีสองพันแปด นะครับตรงนี้แอร์เย็น เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ถอดต้องยกบัตรนะครับรุ่นนี้เอาไปยกบัตรแล้วก็ยก ถอดประตูด้วยครับถอดประตูสองข้าง อันนี้ประกอบเรียบร้อยแล้วครับ ปิดกึ๊บอ่านิ่มนิ่มนิ่มนะครับโอเค ข้างนอก ข้างนอกประกอบเรียบร้อยแล้วครับ ข้างนอกประกอบเรียบร้อย นี่ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ แผง แผงใหม่เด้อใหม่นะครับแผงแผงใหม่ ลงมาน้ำจะออกเรียบร้อย นะครับ มาด้าสามจะยากตรงหัวหัวสายนะครับถอดยากหัวสายอันนี้เปลี่ยนแป๊บใหม่นะครับเปลี่ยนแป๊บเล็กใหม่ เปลี่ยนแป๊บเล็กต้องรื้อพวกนี้ออกหมดเนี่ย ต้องรื้อ ตอนนี้รื้อออกหมดถอดออกหมดนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ มาด้าสาม ปีสองพันแปด เปลี่ยนคอยเย็น เปลี่ยนแผงเปลี่ยนวาล์วเป็นเออ ถอดถ่ายน้ำมันคอมใหม่ครับ เปลี่ยนมี วาล์ว expansion valve คอยเย็นนะครับคอยเย็น รั่วนะตรงนี้มีรั่วครับ แผง แผงคอนเดนเซอร์แล้วก็มีแป๊บ เล็กเส้นหนึ่งเส้นเล็กมันซึมซึมอยู่นี้ มันซึมซึมตรงนี้ ซึมในข้ออ่อนเนี่ยผมก็เปลี่ยนทีเดียวเลย นะ นี่คือแผงคอนเดนเซอร์ นี่คือแผงคอนเดนเซอร์แผงคอนเดนเซอร์ก็รั่วนะครับตัวนี้ อันนี้รั่วแน่นอนนะครับตัวนี้ ตัวนี้คอยล์เย็นก็รั่ว แถบนี้ อาจจะซึมนะเนี่ยเป็นเรียกคราบอยู่ท่านี้ไม่มี ท่านี้จะไม่มีไม่มีรอยคราบนะครับ นี่จะไม่ไม่มีคราบน้ำมันแต่ตรงนี้มีคราบน้ำมัน นะครับเนี่ยคราบน้ำมันเนี่ยตัวนี้มีคราบน้ำมัน ฝั่งนี้ไม่มีคราบน้ำมันจะมีคราบน้ำมันข้างล่างตัวนี้หนึ่ง นี่สีรั่วนะครับตรงนี้สีรั่ว แต่รั่วมากรั่วน้อยอาจจะซึม นะครับอันนี้ก็รั่ว ในข้างนี้แถบนี้นะครับ แถบนี้มานี่แถบนี้ไม่มี แถบนี้ไม่มีน้ำมันแถบนี้น้ำมัน นี่มารั่วแน่นอนนะครับ สายนี่มันก็มีซึมๆตรงนี้สายมันน้ำมันเยอะมาตรงนี้ผมเลยเปลี่ยนนะ นี่ครับ